นี้หน่อย
ไปแล้วนะ
ครับอะไรนะ
พูดถึงบรรยากาศร้านวันนี้หน่อยค่ะ
พูดถึงบรรยากาศเรานี้หน่อยครับวุ่นวายตั้งแต่เช้า
ใช่
จริงๆตั้งแต่เมื่อคืน
ก็คือเห็นพี่นิวบอกก็พี่ออกกองเสร็จก็คือวิ่งมาต่อเลยที่จริงจะมาต่อเหมือนกันแต่ไม่ไหวแล้วสังขารแก่แล้วอ่ะ
คือโกรธมากคือเมื่อวานอ่ะพี่ออกกองกับบุญใช่ไหมออกมา2 วัน แล้วบุญก็เสร็จก่อนก็โอเคกลับไปพักกลับไปพักแต่โมโหสุดคืออีเนี่ย
อ้าว
ลาก่อย
คือลาก่อนตั้งแต่2 ทุ่มเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่
ตีสองกว่า
เราไปซื้อของมาทั้งวันแบบเอิร์ธ
ไม่ใช่ตี
หรือไม่จริงเอิร์ธ
ไม่จริง ฉันไม่ตอบกับน้อง5 ทุ่ม
อ่ะนัดเที่ยงเอิร์ธออกบ่ายสอง
ตบเลย
ยังไง
โอ้ฉันออกเที่ยง
เห็นไหมเนี่ยแหละความลับของหุ้นส่วน
เอาไม้ตีกัน
โอ้เที่ยงครึ่งจะไม่จริงสอง
โอเคถอนหุ้นถอนหุ้น
นี่แค่เปิดร้านนะ
ถอนหุ้น
ตีกันแล้ว
นี่แค่ test opening
ใช่แต่อันนี้ยังไม่เปิดจริงที่ของจริงจะมีของตกแต่งมากกว่านี้
จริง ใช่
ไม่ทันจริงๆใช่
ตาประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่
เก็บตาก่อนไหมตาหลุด
ตาโบแล้วตอน
แต่ว่าต้องรีบเพราะว่าค่าเช่าก็เก็บทุกเดือน
จริง
ค่าเช่าเขาไม่ลดให้เรานะ
ทุนก็ลงไปหนักอยู่
ครับผม
ใครเป็นคนชวนใครร่วมหุ้นใครเป็นคนคิดไอเดียนี้
พี่นิวได้
ใช่ไหมพี่นิว
เพราะว่าข้างล่าง
ใช่
พี่นิวหาทำ
คือเนี่ยชอบร้านกาแฟ
โยกไมค์ด้วยโยกไมค์ไปด้วยโยกไมค์
คือ
อ่ะ
ชอบร้านกาแฟอยู่แล้วรู้สึกว่า เราสงสารแฟนคลับด้วยเวลาเขามารอ
ใช่
หรือแบบคือเราอะห้ามแฟนคลับมาไม่ได้หรอกเหมือนง่ายๆอย่างตึกใหญ่ๆยกตัวอย่างตึกอโศกเนี้ยเราไม่สามารถห้ามคนมารอล็อบบี้ได้นึกออกปะเพราะเรารู้สึกว่าเอองั้นเราก็ทำกาแฟขายเขาฟรีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เงินด้วยเขาก็ได้มีที่พักด้วยก็ win-win อะไรอย่างงี้
two way two way
เขา service เราเราก็ service
ไม่หรอกจริงๆอ่ะที่เราชอบทำเค้กชอบทำขนมชอบทำของกินอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า happy กับการทำตรงนี้ก็เลยคิดว่าคงไม่ทำข้างบนแล้วทำข้างล่าง
โอเคก็พี่นิวทำเป็น part กลางวันส่วนเราก็คือเป็น
ก็ part กลางคืนกลางวันเราก็เลยแบบเอ้ยในเมื่อเสียค่าเช่าไปแล้วทำให้มันครบไปเลยกลางคืนด้วย
Day and night
Day and night ก็ขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มถูก
แต่เวลาออกแบบร้านคือดูแต่ part กลางคืนเลย
ใช่
กลางวันก็เลยลงเหลงแบบนี้
ก็เลยเป็นแบบนี้ครับก็เลยช้านิดนึงเพราะว่า
เน้นไว้เต้นมีพื้นที่เต้น
เต้นเน้นโล่ง
คือตอนแรกเราตั้งใจว่าเป็นดนตรีชิวๆธรรมดาแต่ว่าด้วยความที่
ไม่อยากให้เปิดไฟ
ไอ้คนเนี้ยมันชอบเกาหลีแล้วชอบเต้นก็คือให้มันเต้นอยู่นี่แหละ
ทีนี้ล่ะไม่ต้องไปไหนกัน
จริงครับ
ข้างบนก็มีที่นอนครับผม
ถามเมนูโปรดของแต่ละคนหน่อย
เมนูโปรดเริ่มจากพี่บุ๋มเลย
ของผมถ้าเป็นกาแฟก็ลาเต้ครับผมแบบ คาราเมล macchiato
ของยอดก็จะเป็นช็อกโกแลตเย็นแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยครับกินขมๆแทนกาแฟ
ของเอิร์ธจะเป็นชาเขียวเย็นตอนกลางวันปกติได้
ที่นี่ชอบกินกินโซดา
ไม่ใช่อะไรเพราะ play safe เพราะ
ใช่ไม่อื่นชงมือไม่นิ่ง
อันนี้คือการตาย
แกงหนึ่ง
อันนี้การตาย
จริงๆแล้วเรามีเหตุผลหลักๆด้วยใช่ไหมคะในการเปิดร้านนี้เพื่อ support แฟนคลับ
ใช่ไปเซิร์ฟ ด้วยอะไรเงี้ย
เบบี้วันนี้ก็มีกิจกรรมที่ให้แฟนคลับเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆ main หลักก็คือกิจกรรมของวันนี้แหละเนาะเป็นการทรายปฏิทินของสตูดิโอ Wabisabi แล้วก็เราก็เลยอยาก test opening ร้านไปด้วยเลยใช้พื้นที่ลองระบบวันนี้
คือเหมือนเราไม่ได้จ้างแบบผู้จัดการหรือคนที่ทำสายร้านคาเฟ่มาครับเรารู้สึกว่าเราจะต้องลองว่าแบบ เราขาดอะไรเราจะรู้จริงจากการเปิดจริงนะครับก็เลยแบบโอเคลองตุ้มมาทีนึงจะได้รู้ว่าขาดเหลืออะไรบ้าง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
นี่ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วเนี่ย
ลูกค้าคนแรกมาซ่า
วันนี้ก็เราก็มีมาตรการนะใช่ไหมแบ่งเป็นรอบรอบละ50
มีไทยชโนแพ้มีหมด
มีทุกอย่าง
แล้วก็บังคับใส่ face shield
ไปชิลแล้วก็แมส รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่
ไม่ อันนี้ค่อยพูดหลังให้เขากลับไปก่อนให้เขาลองชิมอะไรน้ำก่อน
แล้วใน part กลางคืนที่เป็น เริ่ม run แล้วเริ่มเข้ามาใช้บริการได้เมื่อไหร่คะ
อันนี้ต้องรอดูต้องรอ
รอ
ใช่เพราะตอนนี้เหมือนกับก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ในกรุงเทพใช่ก็รอดูน่าจะ
ช่วงเดือนนี้ครับรอดูอัปเดต
สถานการณ์เขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ช่วงนี้ก็เลยต้องทำงานคนเดียวครับ
แต่ว่ากลางคืนเราจำกัดอายุนะครับผม20 ปีขึ้นไปครับ
ใช่ ต่ำกว่านี้เราไม่รับแน่นอน
จะมีการเคลียร์ร้าน
เอานี้ก็เข้าไม่ได้
โอ้
เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วใช่
อันนี้เก่งกันเอง
แล้วถ้าแฟนๆที่เข้ามาใช้บริการเนี้ยจะได้เจอทั้งสี่คนเป็นคนชงให้เองเลยไหมคะ
โอ้ยช่วงนี้ต้อง random มา random
เสี่ยงตายกันนะผมว่าใครจะตาย
จะบอกว่าถ้าอยากมาชิมอร่อยอ่ะอย่าไปกินกับพวกเราเลย เรามีบาริสต้า
รอให้สักช่วงนึงให้เปิดสักช่วงแล้วเขาบาริสต้าของพี่นะ
เดี๋ยวเราเสิร์ฟให้ดีกว่า
จริงเราต้องมาดูได้เจอแน่นอน
อันนี้ร้านในไทยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างแล้ว
ขึ้นไปเลยอ่ะ
นี่ไงคนนี้วิ่งซื้อของเยอะ
ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็อยากช่วยๆกันเอาจริงก็ช่วยๆกันหมดเพราะแต่ส่วนร้านก็ตกแต่งร้านให้เป็นแบบใช่เราเรียนสถาปัตย์มาใช่ซื้อเกตมา
บ้า
ไม่ซื้อเกตซื้อไปจุ่ม
ก็แบบแบ่งๆกันนะครับผมใช่ช่วยกัน
พี่นิวเป็นสายบริหาร
พี่ก็จะเป็นแบบพวกวางระบบบริหาร
แล้วก็ทำเค้ก
ทำเค้กเป็นหลัก
เค้กทุกอย่างเป็นฝีมือนะ
ใช่ signature ของร้านเราคือเค้ก homemade จากพี่นิวพี่นิวทำเอง
ซึ่งแต่ละวันก็จะลุ้นเอาว่าผมไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง
ไม่นิ่งลองนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
แล้วก็เรากับพี่ผมก็จะเป็น
สายวิ่ง
สายวิ่ง
เก่งมาก
สายช่างสายตีครับผม
แล้วก็ซื้อกินเก่งมาก
พี่ไปบอก
ล่าสุดนี้เลยอยู่ตรงนี้โต๊ะนี้
โต๊ะนี้แรง
ตอนแรกจะทำโต๊ะบาร์แล้วเนี่ยเอาจริงดิ
แล้วโต๊ะมันสั่นคลอนไม่ไหวแล้วทุกคน
อย่าว่าราคา5,600ชนะอย่าว่า
สุดท้ายได้มาเอาเป็นปฏิทิน
เอาไว้
มีประโยชน์
ได้อยู่
ได้อยู่ ที่แปลว่า
ได้อยู่ตามนั้น
ตอนนี้วางไว้เปิดประมาณ8โมงครับแล้วก็ปิด2ทุ่ม
10 โมง
ใช่
10 โมงเมื่อกี้
ตอนนี้2 ทุ่มใช่ไหม
2 ทุ่ม
ตอนนี้เป็น2 ทุ่มก่อนครับผม
ก็จะเป็น
เป็นของ part Cafe Day อย่างเดียวก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดเราเปิดจริงๆ ก็จะไม่ใช่อย่างนี้หรอกจะเต็มกว่านี้
แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องมีมาตรการเนาะใช้เข้าบริการเราตอนนี้เราจะเป็นเหมือนห้องสอบข้างล่างจะนั่งหันหน้าเว้นแล้วก็บังคับใส่แมสทุกคนแล้วก็มีเขาเรียกที่วัดอุณหภูมิทุกอย่างครบ
ใช่
ใส่แมสแล้วเขาจะกินยังไง
เปิดตอนนี้ได้เปิดตอนนี้ได้
ฝากร้าน Wab Cafe and Friends ด้วยนะครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ RCA Block C ไอ้ Block C ใช่ Block C ครับผม
ตอนนี้มีเพจ IG กับ Twitter
ใช่
เฟซบุ๊กก็มี
Facebook ก็มีแล้วด้วย
งอกเลย
จริงเมื่อกี้
โอเคครับชื่อเหมือนชื่อแบบ Cafe and Friends มีตัว S ด้วยนะคะ
เราติดตามกันได้ค่ะ
ติดตามกันนะครับยังไงก็แวะเวียนกันมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายอยู่หน่อยอยู่หน่อย
ถ่ายรูปหน่อยโอ้โห ยอดกัน
เฮ้ยเราเต้นเลย เต้นเฉยไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ